สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวริน Channel เช่นเคยครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงรายละเอียดค่าใช้จ่ายอยู่ประเทศอิสราเอลนะครับ ว่าเดือนหนึ่งเราหมดไปกี่เชเกลนะครับผมว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับผม มันจะมีอยู่ประมาณสี่อย่างนะครับที่เราต้องใช้จริงๆนะครับ มันจะมีค่า อาหารการกินนะครับ สองนะครับจะมีพวกซื้อของใช้ส่วนตัวนะครับอันนี้ก็ จำเป็นนะครับอันดับสามนะครับพวกค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็อันดับสี่ก็เอาไว้ติดตัวเอาไว้กินเล็กน้อยนะครับจนถึงสิ้นเดือนนะครับผม เรามาดูอาอาหารการกินก่อนครับว่า มีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับมันจะ แบ่งเป็นสองแบบนะครับผมอันดับแรกนะครับมันจะอยู่ มันจะมีอยู่กินคนเดียวนะครับ แล้วอันดับสองคือมันจะกินแบบ กินเป็นหมู่นะครับผม สำหรับเป็นแคมป์ใหญ่นะครับเขาอาจจะ รวมกันนะครับหรือว่าแยกกินเดี่ยวนะครับผม แต่ที่ผมอยู่คือมันมีกันอยู่แปดคนครับ จะจับคู่กันนะครับ อ่าสองคน สองคนมาหารกันนะครับผมแต่กับข้าวนะครับข้าวสารเถ้าแก่ซื้อให้นะครับของผมนะครับ จะได้ซื้อเฉพาะอ่า แค่พวก เนื้อสัตว์เครื่องปรุงนะครับผมก็อาจจะไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมากนะครับสำหรับผมนะครับ แต่สำหรับที่อื่นนะครับมันจำเป็นต้องซื้อพวก พวกเนื้อสัตว์นะครับเครื่องปรุงนะครับผมซื้อข้าวสารเองนะครับมันก็อาจจะ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมาตัวตัวนี้นิดหนึ่งนะครับสำหรับที่อื่นนะครับ ที่อิสราเอลอ่าแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะครับบางที่เถ้าแก่จะซื้อข้าวสารให้นะครับผม แต่บางที่ซื้อเองนะครับ แต่ละที่แต่ละแต่ละทางที่ประเทศอิสราเอลจะแตกต่างกันนะครับผมจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละที่ก็อาจจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยนะครับผม แต่สำหรับ ใครบางคนนะครับจะแยกกินเดียวก็เขาก็ไม่ได้ว่าอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับ ก็จะช่วยประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นครับเราจะกินอะไรก็ได้สำหรับตัวของเรานะครับผม สำหรับการกินเดี่ยวนะครับแต่สำหรับการกินเป็นเป็นหมู่นะครับมันก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับผมเพราะว่า มันต้องเปลี่ยนเวรการทำอาหารนะครับเพราะว่า เขาเอามารวมกันทุกอย่างนะครับผม กับข้าวกับปลานะครับเขาจะมาหารกันนะครับสมมุติว่าแคมป์หนึ่งมีประมาณสักสิบยี่สิบคนแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วแต่เขาจะตกลงกันนะครับ ว่าเขาจะกินกันเป็นหมู่ เขาก็จะไปซื้อรถรถช็อปนะครับ หรือว่าไปร้านค้าชุมชนเอามาไว้เป็นแบบ เป็นสต็อกใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วสิ้นเดือนมาเขาจะมาหารกันว่าแต่ละคนเฉลี่ยค่าใช้จ่ายออกคนละเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับการกินเดี่ยวก็แล้วแต่เรานะครับว่า เราจะซื้ออะไรก็ได้นะครับสำหรับเรานะครับ เราจะกินแบบไหนก็ได้นะครับ จะสะดวกนะครับ แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายพวก หม้อหุงข้าวนะครับกระทุงกระทะพวกนี้อาจจะมีมีเพิ่มขึ้นมานะครับผม แล้ว การซื้อของใช้ จะซื้อกันยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ สำหรับแคมป์คนงานที่ประเทศอิสราเอลนะครับ จะมีบริการรถช็อปเข้าถึงบริการนะครับ ซื้อตามรถช็อปเอ้ยนะครับ ร้านค้าชุมชนเอ้ยนะครับ แต่ถ้าใครอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้านะครับ ไปในตัวเมืองก็ได้นะครับสำหรับการซื้อของกินของใช้ ที่ประเทศอิสราเอลนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีบริการรถรถช็อปครับที่มาบริการถึงที่ก็อาจจะราคาแพงหน่อยนะครับผม สำหรับการซื้อของกินของใช้ครับ และอีกอย่างนะครับ ซื้อของใช้ส่วนตัวนะครับของใช้ส่วนตัวก็จะมีพวกยาสีฟันนะครับ แฟบสบู่นะครับ พวกนี้นะครับถุงมือนะครับ พวกถุงมือยางเอาไว้ใช้งานต่อต่อเดือนนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ทุกวันนะครับ ผมถุงมือถุงมือนะครับ เพราะว่ามันใช้เปลืองครับ เพราะมันจะมี การขาดนะครับผม แล้วมันจะมาต่อนะครับ ค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะมีอยู่หลายรูปแบบนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ แปดเก้าร้อยถึงพันกว่านะครับผม ก็ประมาณหนึ่งร้อยเช็คนะครับร้อยยี่สิบเช็คนะครับร้อยห้าสิบเช็คก็แล้วแต่ คนจะใช้เน็ตมากเน็ตน้อยนะครับผมได้จะมีบริการโทรกับกับไทยด้วยครับ มันจะแพงอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วก็จะมีส่วนของ ของใช้เพิ่มเติมนะครับ เงินเล็กๆน้อยๆเอาไว้ติดตัวยามที่เราอยากกินอะไรนะครับ วันดวงวันหยุดก็ไปหาซื้อของกินเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อให้พี่ๆน้องๆที่จะมาทำงานประเทศอิสราเอลนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับ หมด หมดคนละเท่าไหร่ อันนี้ผมก็ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ ก็แล้วแต่คนใช้นะครับบางคนกินเยอะก็อาจจะ หมดเยอะหน่อยนะครับ แต่สำหรับผมก็เดือนหนึ่งก็ประมาณ นะครับพันห้าชิเกลนะครับผม กับข้าวก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อยบาทนะครับ แล้วก็จะเอาส่วนแบ่งซื้อของของใช้สักสองสามร้อยเช็คนะครับ แล้วเอาไว้ติดตัวสักสองสามร้อยเหมือนกันครับ รวมๆก็ไม่เกินหนึ่งพันห้านะครับ ก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับ บางคนอาจจะมีการกินอะไรเพิ่มเติมก็ หักไว้นะครับผม สำหรับคลิปนี้เพื่อให้กับพวกพี่ๆน้องๆที่กำลังจะมาประเทศอิสราเอลนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่เราจำเป็นที่ใช้ จริงๆจังๆนะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ให้กับพวกพี่ๆน้องๆที่จะมาทำงานประเทศอิสราเอลนะครับ คลิปนี้ หวังว่า มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครติดต่อสอบถามใต้ คอมเมนต์นี้ได้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ